สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ nuetaechannel นะครับ วันนี้อยู่เกม NIKKE Goddess of Victory นะ ในคลิปนี้ครับเราจะมาเปิดกาชาครับในกิจกรรมอีเวนต์ summer นะครับ ในคลิปนี้ครับจะมาเปิดน้องโรซาน่านะ นี่ครับชุด summer นี่แหละ ก็เป็นตัว buff ที่ดีมากๆนะครับ ใครที่มีเพชรเหลือนะครับ แนะนำให้เปิดเลยนะครับผม เอาละฮะ มาช่วยลุ้นกันหน่อยละกันนะครับผม น้อง Rosanna Summer คะมาหาผู้บัญชาการ nuetaechannel หน่อยนะครับผมฮึบไปครับผม10 roll แรกครับ น้องโรซาน่าม่วงฮะ โอ้โห10 roll แรกครับผมม่วงเลยฮะ80 roll ไม่ออกเลยครับเอาละครับเข้า roll ที่90แล้วนะครับทุกคนครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะ น้องซาน่าขอร้องแหละมาเหอะลูกนะฮึบ มาโลที่90แล้วครับเออทองมาสักที มาแล้วครับผม1ตัวครับ เอาละอุ้ยพิวกิมโว้หลุดเลทเฉย ใครเอ่ยโอ้โหน้องโดโรธีครับผมพิวกิม
楽園の案内人。
3ดาวจนได้เรา แม่แต่โรซาน่าไม่ออกครับหลุดเลทเป็นโดโรธีครับ โอ้โห บ้าบอมาก โลที่150ครับรอบนี้ต้องมาแล้วแหละเออทองนาที150 โล เบิ้ลๆหน่อยได้ไหม ตัวเดียวตัวแรกเลยครับใครเอ่ยพิวกิมอีกแล้ว what ใครฮะ
気をつけるんだよ。
โอ้โหสกาเลตครับผมถือว่าใช้ได้
気をつけんだからといって。
โอ้โหอะไรครับเนี่ยหลุดเลทยับยับแต่เป็นพิวกิม2ตัวก็ให้อภัยได้อยู่ มาทุกคนขอหลับตากดอีกสัก1ทองไว้ ฮึบ น้องโรซาน่ามาเหอะ มีลางสังหารว่าหนูใจอ่อนละ ลุ้นกันหน่อยฮะตัวที่2ครับ พิวกิมอีกแล้วเหรอ ฮะ โอ้อิซาเบลครับผม
あなたを苦しめる存在は私が全
ตู้บั๊กปะเนี่ย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย หลุดเลทรัวๆ แต่เป็นพิวกิม3ตัวเลย เรียกว่าคุ้มดีไหมนะ อ่ะ ขออีกสักทองแล้วกัน น้องโรซาน่ามาหน่อยเถอะนะไม่อยากใช้ตั๋วทองไม่ใช่อะไร มามะ เออ ต้องใช่หนูแล้วแหละลูก มาตัวท้ายเลยนะฮะ
量産型だ。
ใช่ไหม Edition และก็คือ หลุดเลทอีกแล้วงั้นเหรอ
私と一緒に
น้องแมสครับผม อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย ขออีกได้ไหม 230 โลไปแล้วตอนนี้ โอ้ทำไมหลุดเลทยับยับเลยครับเนี่ย เออ ทองอีกหนึ่ง ต้องใช่หนูแล้ว น้องโรซาน่าลูก ตัวที่3นะฮะ
武装。
และรอบนี้แหละ เทตราครับ What the heck ยังหลุดเลทอีกเหรอเนี่ย
こっちは可愛いイケメンの
ลีโอนาครับผม
よろしくね。
โอ้ my god อีกสักทีนะ สุดท้ายละ 240 โล มา โรซาน่าจ๊ะ ต้องเป็นหนูแล้วลูก โอ้โห จบกัน น่าจะไม่ได้จริงๆแล้วล่ะ สุดท้ายครับ 250 ครับ โอ้โห หน้ามืดมาก ไปฮะ สุดท้ายละ โอ้โห ไม่มีทองส่งท้ายเลย โอเค ไม่เป็นไรครับผม เอาละครับ 250 โลไม่ออกก็ ด้วยความหน้ามืดคำว่า limited
必要なものは何でも作ルピーの
แลกละกันฮะ
何かお探しですか？私が検索いたし
โอ้โห เพื่อหนูเลยเนี่ย จัดไปฮะ โอ้โห สุดๆ
水着のヘッドニアの
โลซานน่าครับ โอ้โห จะเป็นที่จดจำว่า
ミスターだけの特権だよ。
เป็นตัวที่ ลึกที่สุดเท่าที่ผมเคยเปิดมาเลยฮะ
支給完了です。
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้ 250 โลได้ทอง 5 ตัวครับ พิวกิม 3 ตัวที่ไม่เคยเปิดอีก 2 ก็เฉลี่ยตัวละ 50 โล ถามว่าคุ้มไหม ก็คุ้มละมั้ง <laughs> ลึกมากครับโอ้โหสุดๆไปเลย นะครับโอเคก็ สำหรับสถานีต่อไป ผมน่าจะกดตั๋วทองเปิดน้องแอนนิสชุดว่ายน้ำนะครับคราวที่แล้วไม่ได้กด นะแล้วก็เดี๋ยวรอตัวพิลกริมแล้วนะครับจุดนี้โอเคยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันจ้า